มือเดียว ทำอะไรมือเดียวก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ถั่วเหลืองหมดแล้ว ชัว เหลืองสวย นี่ลูกใหญ่ ใหญ่บ้างเล็กบ้างค่ะ ไม่ได้ใหญ่หมดทุกลูก อันนี้แกะไม่เหี้ย แวบ แวบ เหลืองอร่ามเลยคันนี้ เหลือง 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 มาลุ้นลูกนี้สิ ชัว เหลืองงาม เหลืองอร่ามงามตา อันนี้